มื้อนี้พาทุกคนมาเกี่ยวข้าวดอค่ะจะมาแต่เช้าๆก็สวยจนได้ว่ากว่าจะเตรียมนั่นเตรียมนี่แล้วดอก็มีไม่เยอะหรอกค่ะประมาณ
ว่า เพราะ ข้าว ประ
4-5 ไฮ่ว่าเป็นไฮ่น้อยๆเนาะพอดีข้าวที่บ้านเบิดพอดีข้าวดอก็สุกพอดี
แต่ว่า พอ ข้าว
เกี่ยวประมาณ2มื้อก็แล้วแล้วทุกคน ข้าวก็มีทั้งงามแล้วก็มีทั้งบ่งาม ถามว่าขยันไหมเกี่ยวข้าวนี้ก็ดีกว่าดำนานะทุกคนนานี่บ่เอานำไผเด้อทั้งเจ็บหลังแล้วก็ย่านปิงอีกมีเงินหลายๆก็อยากจะจ้างแถวบ้านแว่นเขาจ้างกันมื้อละ200,000
ดำ ทั้ง ถ้า เอา
กีบอาชีพรับจ้างบางทีมันก็รายได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยคิดดูทุกคนไป5มื้อได้1ล้าน 10มื้อได้2ล้านถ้าครอบครัวหนึ่งไปรับจ้าง5คนไป5มื้อก็ได้5ล้านไป10มื้อก็ได้10ล้านโอ้โหตีเป็นเงินไทยก็วันละประมาณ300ค่ะถ้าเทียบกับเมืองกรุงเงินเท่านี้มันก็อาจจะน้อยนะแต่ว่าที่บ้านแว่นมันก็คือเยอะนี้ก็เกี่ยวกันอยู่4คนค่ะมีน้องแล้วก็มีพ่อมีแม่เกี่ยวไปได้11โมงแว่นก็ขอตัวขึ้นไปก่อนแล้วค่ะจะขอตัวขึ้นไปทำกับข้าวให้พ่อกับแม่กินส่วนพ่อกับแม่บอกว่าขอเกี่ยวอีกหน่อยแล้วค่อยขึ้นเกี่ยวไปก็นั่งพักไปนี้ที่นามีลมนะแต่ว่าแดดก็ยังแรงอยู่เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วหัวลมก็ออกเนาะทุกคนเริ่มปลูกผักหรือยังผักของแว่นกำลังขึ้นเยอะเลยนะนี่หิวข้าวแล้วขอลองท้องด้วยไข่ต้มก่อนพ่อกับแม่ลงไปเกี่ยวข้าวต่อละเราก็เดี๋ยวไปหาเก็บผักไปทำกับข้าวตรงนี้ก็ปลูกกับแม่ปลูกพอได้กินก่อนได้เก็บใส่แรงใส่ง่ายเนาะทุกคนจากนั้นก็ไปหาเก็บผักกับผักสะเม็กเนาะผักป่าๆนี่แหละอร่อยที่สุดตะไคร้ไปด้วยค่ะมากเลยเวลาที่ต้องการอะไรแล้วได้จะหามาปลูกให้มีทุกอย่างเลยเพราะว่าอยู่นาจะออกไปซื้อก็ลำบากแล้วก็ที่ดินก็ว่างเยอะแยะเลยก็ไม่อยากให้พ่อแม่ลำบากเรื่องรดน้ำพ่อแม่ว่าบางอย่างทำน้อยๆทำพอได้กินก็พอว่าให้มันมีหลายอย่างให้มันมีครบเลยวันนี้ก็จะมาทำเอ๊าะไก่นะทุกคนไก่น้อยแม่กินกันได้ทั้งครอบครัวเลยตอนแรกก็นำไก่ไปคั่วกับปลาแดกให้มันสุกก่อนนั่นเกือบลืมใส่หัวสิงไคแน่คั่วจนไก่สุกแล้วก็เติมน้ำลงไปเลยเติมไปเยอะมากนะคะเพราะว่าเราจะทำเอ๊าะจากนั้นเราก็จะมาตำมักเผ็ดใส่ลงไปด้วยเตาไฟแบบนี้ทำกับข้าวแซ่บด้วยทุกคนก็จะใส่ข้าวคั่วลงไป
โห คิด ไป แล้ว ไป ถ้า ค่ะ มือ พอ แว่น เกี่ยว ช่วง เริ่ม ส่วน แว่น ส่วน ส่วน ผัก พอ จะ เก็บ ชอบ เดี๋ยว เพราะ เนาะ แต่ บอก แต่ อ๋อ ออก คัน นั่น พอ ไม่ต้อง เห็น แล้ว เข้า
คั่วเหลือแค่หน่อยเดียวเองอ่ะจริงชอบใส่ข้าวคั่วเยอะๆนะหรือว่าจะใส่เป็นข้าวเบือก็ได้เด้อแล้วแต่คนมักส่วนแว่นถ้าเป็นอ้อไก่นี่ชอบใส่ข้าวคั่วมากกว่าแว่นว่ามันจะหอมแล้วก็อร่อยกว่าก็ใส่ผักต้มไปจนกว่ามันจะสุกนะทุกคนเสร็จแล้วได้ที่ข้าวคั่วมันน้อยไปเนาะไม่งั้นก็จะเข้มข้นกว่านี้ไก่อย่างเดียวก็ย่านบ่อิ่มเนาะก็เลยมาปิ้งปลาแห้งตื่มใส่กันกับข้าวยังบ่แล้วเลยทุกคนพ่อแม่ก็ขึ้นมาจากหน้านาแล้ว
จริงๆหรือ ส่วน แล้ว นี่ เสีย อ้อ เฮ็ด เวลา
ขึ้นมาจากหน้านานะตอนเกี่ยวข้าวหรือว่าตอนดำนาก็ช่างก็ต้องได้กินส้มข้าวกินอะไรเสร็จก็นอนเว้นตื่นมาแล้วค่อยไปเกี่ยวข้าวต่อ
กิน ค่ะ